สวัสดีครับ FC ทุกท่าน วันนี้มดเอ็กซ์จะพา FC มาไหว้พระกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และชมวัดสวย ย่านท่าพระและบุคโลกัน วัดแรกที่เราจะไปก็จะเป็นวัดประดู่ชิมพี ตั้งอยู่ในซอยเพชรเกษม 15 วัดนี้เป็นศิลปกรรมในสมัยรัชกาลที่ 3 มีประตูหน้าต่างเป็นลายปูนปั้นดอกไม้ เจดีย์ทรงกลมทรงรามัน วัดจะมีชื่อเสียงมากในด้านวัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะ อดีตเจ้าอาวาสซึ่งท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีลูกศิษย์ให้การเคารพบูชาจำนวนมาก วัดต่อมาเป็นวัดสุทธาวาสท่าพระ สร้างขึ้นหลังกรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่า โดยนายทหารชื่อสุดได้ชักชวนญาติพี่น้องและชาวบ้านในบริเวณนั้น สร้างวัดชื่อวัดใหม่ตาสุด ต่อมาถึงจะเปลี่ยนชื่อเป็นวัดสุทธาวาส จุดเด่นของวัดจะอยู่ที่พระอุโบสถที่งดงาม มีเสมาที่มีพญานาคปกอยู่ และมีพระพุทธรูปปางเปิดโลก วัดบางน้ำชน ธนบุรี จะอยู่บนถนนเจริญนคร เป็นวัดที่มีศิลปกรรมที่งดงาม รอบพระอุโบสถจะมีองค์ปู่พญานาคราชพันรอบอยู่ ในวัดจะมีแม่นางกวักเทพทันใจ ศาลเจ้าแม่กวนอิม พระราหูให้ท่านได้กราบไหว้บูชาห้องโถงใต้พระอุโบสถจะประดิษฐาน พระพุทธรูปและรูปเหมือนเกจิอาจารย์หลายองค์ วัดบุคโล เป็นวัดริมแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ในซอยเจริญนคร 63 สร้างขึ้นสมัยกรุงศรีอยุธยา ได้รับการบูรณะครั้งใหญ่ในสมัยรัชกาลที่ 4 พระอุโบสถจะประดิษฐานหลวงพ่อแพร ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ลอยมากับแพ และมาติดอยู่บริเวณหน้าวัด ชาวบ้านได้ร่วมใจกันนำขึ้นมาประดิษฐานไว้ภายในวัด จุดเด่นของทางวัดจะมีศาลาจตุรมุขและพระมณฑปลอยฟ้าซึ่งตั้งอยู่บนดาดฟ้าของอาคารริมแม่น้ำเจ้าพระยา และในปัจจุบันทางวัดกำลังสร้างหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ริมแม่น้ำเพื่อให้ผู้มีจิตศรัทธาได้กราบไหว้สักการะบูชา ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ